คันนี้ก็จะเป็นรถที่มาจากภาคใต้นะครับ มารับถึงที่เลย สวัสดีครับ มีลูกค้าถามมาว่า ถ้าโอนเงินมาแล้ว แล้วจะส่งของได้ยังไง ดูตามนี้เลยครับนี่ นี่ลูกค้าซื้อกระทะล้อนะครับ โอนมาปุ๊บเราส่งให้วันต่อวันเลยครับ สมมติว่าโอนมาวันนี้ ลูกค้าจะได้รับของพรุ่งนี้ถ้าไม่ติดเทศกาลอะไรนะครับ ก็จะวันต่อวัน ส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้ อันนี้ไปจังหวัดนครปฐมนะครับ ตัวนี้เป็นถังน้ำมันครับ นครปฐมเหมือนกัน ส่วนตัวนี้จะเป็นพวกแผงข้างครับ อันนี้ไปภูเก็ตครับ เราส่งจริงนะครับ มีหน้าร้านแน่นอน ส่งทุกวันครับ อันนี้เป็นขนส่งนะครับ มารับถึงที่เลย มีรถมารับเลย แต่ถ้าเป็นภาคอื่นเดี๋ยวเราบริการส่งให้ถึงหัวลำโพงนะครับ ตัวนี้ไปจังหวัดชัยภูมิ อุบลราชธานี ปัตตานี เฮ้ย ปัตตานีก็ไปนะครับ สามจังหวัดชายแดนก็ไปครับ อู้อันนี้ไปสิงห์บุรีครับผม อันนี้เป็นอะไหล่ดำนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ไปนายอามจันทบุรีครับ ส่งทุกวันครับ มีหน้าร้านแน่นอน ไม่ต้องห่วงนะครับ ศศอะไหล่ เสียงจริงตัวจริง ส่งทุกวัน ขอบคุณครับ